สวัสดีครับเพื่อนๆ ในกรณีดราม่าของพระเหรียญทองคำ จนนำไปสู่ความขัดแย้งและแตกแยกกันเนี่ย ใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ากรณีนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกนะ แต่ที่จะเป็นประเด็นจนนำไปสู่ สภาพการที่จะต้องมาชี้ขาดกัน และก็ไม่น่าจะ จบลงแบบง่ายๆวันนี้สิ่งที่จะเรียกว่าประโยชน์จากสาระนี้ จนถึงขั้นที่สองเซียนผู้ยิ่งใหญ่จะต้องไปนั่งถกกันในรายการโหนกระแสเนี่ย ใครจะเป็นคนได้ ใครจะเป็นคนเสีย วันนี้ในรายการก็มีความพยายามจะนำเอา เรื่องราวนี้มาตีแผ่เพื่อที่จะบอกให้ผู้คนในประเทศนี้ได้รับทราบว่า ในวงการพระเครื่องนั้น มีสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจและยังไม่รู้อย่างถ่องแท้แต่ก็ยังมีคนกระสันที่จะเข้าไปสู่วงจรอันอุบาทนี้อยู่เรื่อยๆซึ่งจริงๆก็พ้นประโยชน์เป็นเรื่องแรกนะครับ หลังจากนั้นมาก็เป็นเรื่องศรัทธา แต่ศรัทธาเนี่ย ไม่น่าจะเป็นเรื่องหลัก เพราะวันนี้มีใครกล้าพูดไหมว่าศรัทธา มันนำหน้าผลประโยชน์ ไม่มีหรอกครับเพื่อนๆไม่มี และบอกได้เลยว่าผมเองก็เป็นนักสะสมที่ เคยเผชิญหน้ากับหลายๆความเลวร้าย มาหลายครั้งหลายหนจาก คำว่าศรัทธานี่แหละครับ ผมเนี่ย สามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้ ว่า วันนี้ผมยืนอยู่ บนฐานะอะไร ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่า เวลาที่จะพาให้พวกเรา มาสู่ความจริง มันต้องใช้เวลา มันจะทำความสูญเสียให้เราในขณะหนึ่ง หลายคนอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าล้มละลาย จากการสะสมพระเครื่องที่ไม่มีความรู้ แล้วเชื่อแค่คำคำนั้นว่าเขาเป็นเซียน เขาเข้าใจเขารู้มากกว่าเรา แต่จะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจว่า เราจะต้องมีพื้นฐานมาก่อนเพราะเงินที่เรากำลังจะเอาไปจ่ายให้คนพวกนี้ไปเช่าพระหรือเรียกว่าไปซื้อกับคนที่เราเรียกคนพวกนี้ว่าเซียนเนี่ย เรารู้จักเขาดีแค่ไหน หัวนอนปลายเท้าคนพวกนี้มันอยู่ที่ไหน มันทำธุรกิจอะไร ที่นอกจากเป็นเซียนพระแล้ว อันนี้เนี่ย พวกนักสะสมจะต้อง ไปหาข้อมูลเอาเองเพื่อจะเลือกจะคบคน เพราะการคบคนเป็นหนึ่งในมงคล38ที่พระท่านสอนไว้ว่าอเสวนาจะพาลานังถ้าคบ คนพาลคบคนชั่วคบคนสเปโตมีแต่ความหลอกลวงมีแต่ผลประโยชน์หรืออยากมีอยากได้ ไอ้คนพวกนี้ไอ้เซียนพวกนี้ก็จะพาเราลงเหว มันจะพยายามยัดพระ ซึ่งผมเนี่ยเจอมากับตัวนะ ผมเอาประสบการณ์ล้วนๆเลยว่าและหลายหลายคนที่ผมรู้จักก็เจอมาทั้งนั้น พูดด้วยเสียงคำเดียวเลยบอกได้เสียงคำเดียวเลยว่า ถ้ากูเลือกได้กูจะไม่เดินเข้ามาในวงจรอันอุบาทชาติชั่วได้ขนาดนี้ นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ น่าจะ ไม่ได้เจอและเผชิญหน้ากับความเลวร้าย ระยำตำบอน ได้ถึงเพียงนี้ แต่นี่ก็เป็น อีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งเดินเข้ามาแล้ว ความระมัดระวังตัว เราจะต้องระมัดระวังตัวด้วยตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีในวงการนี้ยังมีอยู่อีกเยอะนะ ยังมีอยู่เพราะคนพวกนี้ เอาวัตถุมงคลมาค้าขาย เอาวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาค้าขายมาหากิน มาทำสิ่งที่เรียกว่าทำเพื่อปากท้องตัวเขาเอง แต่ถ้า วันใด วันหนึ่งที่เขา เล่าความเท็จผิดศีลธรรม ต่ออาชีพเขา ก็ต้องบอกว่า ไม่ต้องไปสาบ เพราะคนพวกนี้จะพินาศย่อยยับไปเองอย่างที่เราเห็นนะวันนี้ ความย่อยยับ ความพินาศ เจ๊งอะไรภาษาจีนเขาเรียกคำนี้ มันมาจากการกระทำของพวกเขาทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เกี่ยวกับพวกเรา พวกเราเป็นแค่นักสะสมเราอยากได้พระแท้พระดีและพระเดิมแต่พวกนี้ต้องการคือจะขายอย่างเดียว จะหาเงินเข้าบ้านอย่างเดียวจะหาเงินเข้าพุงเข้าท้องเลี้ยงลูกเมียเลี้ยงเมียน้อย และผมจะบอกเพื่อนๆว่า วันนี้ถ้าเลือกได้ เก็บเงินเอาไว้ อย่าทะลึ่งออกมาเล่นพระถ้าไม่รู้ เพราะที่นี่มันเป็นโลกมายา มันเป็นป่าหิมพานต์ของนักสะสมและของพวกเซียนทั้งหลายวิทยาธรทั้งหลาย ที่นับวันจะมีแต่ความเสื่อมจากการกระทำของตัวมันเองนั่นแหละครับเพื่อนๆเอาใจช่วยนะว่าต้องรอดให้ได้
สวัสดีครับ ก็มาวันนี้ จะเป็นบทสรุป นะครับบทสรุป สิ่งที่ได้ศึกษาและก็เรียนรู้จาก กรณีประเด็นหลวงปู่ทวด 2508 ระหว่างคุณบอยท่าพระจันทร์กับคุณโอ๊ตบางแพนะครับ มันได้ความรู้หลายๆอย่างซึ่งผมก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟัง ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็เลื่อนผ่านนะครับ ในกรณี ของทั้งสองท่านนะครับนั่นคืออีกคนหนึ่ง สู้ด้วยการ หาประวัติจัดสร้างแต่ก็มีจุดอ่อนในการที่เรียกว่า ไม่สามารถหักล้างในข้อมูล ในเรื่องของรอยตัดหรือว่าตัวตัดของคุณบอยได้อ่ะอันนี้เนี่ยคือข้อด้อย ของทั้งสองฝั่งนะครับคุณบอยก็เหมือนกันก็ไม่สามารถที่จะ คือก็อาจจะหามาก็ได้แต่เขาก็ไม่อยากจะไปเสริมของอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับนั่นคือประวัติความเป็นมาเป็นไปหรือว่า มันมีบล็อกอะไรบ้างนะครับ หรือถ้ามันไม่มีเราไม่ทราบแล้วเราเอามาใช้การตัดสินใจเองก็ควรจะ พูดให้มันเด็ดขาด นะครับเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการ สับสนกันในวาระต่อไปถามว่า ได้ความรู้จากคุณบอยเยอะไหมได้มากเลยครับแต่ถ้าไปยึดคำว่า ทุกอย่างจบที่ตัวตัดของคุณบอยอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนของ คนที่จะเข้าวงการพระในโอกาสต่อๆไปเพราะอะไร เพราะถ้าคุณบอกว่ายึดที่ตัวตัดแต่บังเอิญคุณไม่รู้ว่าตัวตัดในรุ่นนั้นๆเนี่ย ฟังให้ดีๆนะตัวตัดในรุ่นนั้นๆเนี่ยมีกี่ตัวตัด คราวนี้แหละคือความบรรลัยล่ะ เพราะอะไร สมมุติว่าผมเนี่ย คุณหรือผมเนี่ยไปยึดว่าเฮ้ยตัวตัดที่หนึ่งเนี่ย เป็นตัวตัดเหมือนกับหลวงปู่ทวดที่เป็นประเด็นเลยนะครับรุ่น08เนี่ย ถ้าเราไปยึดแต่ตัวตัดที่หนึ่งแล้วเราไม่รู้ว่ามีตัวตัดที่สองเนี่ย มันก็ย่อมเป็นความผิดพลาดอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะฉะนั้นคือประวัติความเป็นมาหรือหลักฐานอะไรต่างๆมันต้องควบคู่กันไปด้วยสิ จะมาบอกว่าเอาแต่ตัวตัดอย่างเดียวไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่า หักล้างอะไรกับใครนะแต่กำลังจะบอกว่ามันต้องประกอบกันสิ เราต้องมีความรู้เพิ่มนะครับนั่นก็คือได้ความรู้จากการที่ เราศึกษาทั้งสองฝั่งเนี่ยความรู้เพิ่มกันก็คือ อย่าไปบอกว่าเฮ้ยตัวตัดจบแล้วจ่ายตังค์ เขาซื้อก็คือจบมันไม่ได้ อย่างน้อยมันต้องมีว่าเฮ้ยที่มาที่ไปมันมีกี่ตัวตัด เพราะถ้าตัวตัดเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสัญลักษณ์เป็นบาร์โค้ดเราก็ต้องมาดูกันว่ามันมีกี่ตัวตัดสมมุติว่ามันมี3ตัวตัดขึ้นมา3ตัวตัดหมายถึงว่า เหรียญที่มันทำมากๆนะครับมันจะมีตัวตัดเดียวมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันทำเยอะไง พอมันมี3ตัวตัดไอ้ตัวตัดแต่ละอันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นั่นหมายถึงรอยตัดนะครับรอยตัดเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเหรียญรุ่นนี้ มี3รอยตัด มี3รอยตัดหรือว่า3บล็อก จะเรียกว่าบล็อกก็ไม่ได้เรากำลังคุยกันเรื่องตัวตัดเนาะ บล็อกนั่นส่วนบล็อกต่างหาก เราก็ต้องมาดูว่า ถ้าเรารู้ทั้ง3ตัวตัดเลยเนี่ย นั่นแสดงว่าโอเคเราสำเร็จการศึกษาแล้ว รู้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันมี3ตัวตัด คราวนี้ไอ้3ตัวตัดใครจะเอาเหรียญไหนมาเราสามารถจดจำ3ตัวตัดนั้นได้นั่นคือคุณจบปริญญาเอกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณจำได้แค่ตัวตัดเดียวเคยเห็นเหรียญจริงมาแค่ตัวตัดเดียว อันนี้ยกตัวอย่างกับ รุ่นใหม่ๆอะไรไปนะไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นนั้นแล้วนะ กำลังมาบอกว่าความรู้ที่ควรจดจำอ่ะ ถ้าเราจำได้แค่ตัวตัดเดียว แล้วปรากฏว่า อีก2ตัวตัดเราจำไม่ได้เราไม่รู้ และเราไปตีพระไอ้2ตัวตัดนั้นเก๊ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดคุณก็ไม่ใช่เซียนไงแล้วก็เกิดไอ้คนที่ เขาถือพระองค์นั้นมาแล้วปรากฏว่าเขาทิ้งไป ในกรณีอย่างพระเหรียญทองคำที่เป็นประเด็นเนี่ย ผมก็อาจจะมองว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า ถ้าเป็นเหรียญอื่นผมเชื่อว่าจะเกิดกรณีทิ้งไปอ่ะแต่เหรียญทองคำเนี่ยถึงแม้ว่าจะตัวตัดผิดหรือว่าเซียนตีเก๊ยังไงก็ช่างก็ไม่น่าจะทิ้งไปนะ อันนี้ก็ต้อง มันก็มีอะไรที่ต้องโต้แย้งอ่ะ แต่ถ้ายังเป็นอัลปาก้าทองแดงอ่ะถ้าเกิดว่าเขาตีเป็นเก๊หลายคนก็โยนทิ้งเลยก็มีนะครับ คราวนี้ ผมถึงได้บอกไงว่ามันได้ความรู้จริงๆต้องขอบคุณคุณบอยขอบคุณคุณโอ๊ต ว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องศึกษาที่มาที่ไปว่าเอ้ยเขาสร้างเมื่อไร ใครสร้าง มีกี่พิมพ์มีกี่ตัวตัด ล่าสุดเห็นไหม16พิมพ์ของหลวงปู่ทวดปี05เห็นไหม ทีแรกเขาบอกว่ามีแค่3พิมพ์3พิมพ์4 3พิมพ์ ก็คือเล็กกลางใหญ่ แต่ก็คือบล็อกละ4พิมพ์อ่ะพูดง่ายๆอ่ะ มันถึงได้เป็น16พิมพ์ไง นะครับ เล็กกลางใหญ่ก็คืออย่างละ4 4 4แต่เซียนส่วนใหญ่จะบอกว่ามีแค่3อะไรทำนองเนี้ยอ่ะเลยไป นี่ไงคือสิ่งกำลังจะบอกว่า เราได้ความรู้เราไม่ได้มาโต้แย้งหรือว่ามากวนตีนใครไม่ได้อยู่ฝ่ายโอ๊ตไม่ได้อยู่ฝ่ายบอยแต่เรากำลังที่ผมดูเนี่ยเราก็ศึกษาว่าอันนี้เราได้ความรู้เว้ยเฮ้ยถ้าบอกว่าเอาตัวตัดอย่างเดียว สิ่งโต้แย้งมาตัวตัดมันก็ไม่ได้มีอันเดียว พระแต่ละรุ่นบางครั้งมันมี2อัน3อันขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า เรายังศึกษาไม่หมด ยังไม่ได้ไปเอาตัวตัดอื่นๆมาไว้ใน memory ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราก็ยังไม่ได้ จะไปชี้ขาดให้ใครได้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกตัวตัดที่มันเรารู้ว่าเอ้ยรุ่นเนี้ยมันมี3ตัวตัดแล้วเรารู้หมดนั่นเราจึงจะไปชี้นำหรือว่าชี้แนะให้ใครได้ชี้ขาดให้กับคนอื่นได้ แน่นอนที่สุดคนอย่างบอยท่าพระจันทร์เนี่ยคือคนอัจฉริยะคนหนึ่งเขาเห็นอะไรมาเขาจำได้หมด อันนี้คือความอัจฉริยะของเขานะ เราก็เอาความอัจฉริยะของเขาเนี่ยมาดูว่าเขาเป็นคนที่เห็นรอยตัดตัวตัดอะไรมาแล้วเขาจำแม่นมาก นี่คือความอัจฉริยะซึ่งคนอื่นๆไม่ว่าคุณว่าผมคนทั่วๆไปเนี่ยไม่มีใครมานะจำได้ขนาดนั้นหรอก อันนี้คือความเก่งกาจของบอยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดเนี่ยบางทีบางคนเอ้ยมึงพยายามจะพูดเหมือนโต้แย้งเรื่องรอยตัด ผมพูดเสริม พูดพอให้ทุกคนได้สังเกตว่ามันไม่ได้มีหนึ่งเดียวถ้าเราไปยึดแค่หนึ่งเดียวเราอาจพลาดได้ แค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาในส่วนของประวัติศาสตร์ที่โอ๊ตเขาโต้แย้งมามันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปศึกษาเอาว่าวิธีการดูพระเก๊ของเขาเขาเป็นคน พูดง่ายเขาเป็นคนที่เคยอยู่ในวงการทำพระเก๊นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาเอาตรงนี้มาให้เราศึกษาเขาออกมาพูดออกมาเผยไต ก็ต้องขอบคุณเขานะ คิดกันง่ายๆนะครับเอาแค่นี้ก็แล้วกันเราก็จะได้ประโยชน์จากการที่เกิดประเด็น พระองค์นี้แล้วก็ เอาในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ตั้งสังเกตเอามาไว้ในเป็นความรู้ของเราถ้าเรายังจะคิดจะอยู่ในวงการพระนะครับ อย่าไปคิดว่า บรรดาติ่งหรือบรรดา FC ทั้งหลายเนี่ยพอพูดพาดพิงฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไปเนี่ยโอ้โห ประเภทแบบว่าแทนที่จะให้ความรู้เพิ่มหรือว่าโต้แย้งแบบมีเหตุผล มาพูดอยู่คำเดียวว่าตัดจบซื้อจบตัดจบซื้อจบ ผมคนหนึ่งแหละถ้าพูดแค่นี้ผมไม่ชอบ แต่ถ้าพูดว่าอธิบายว่าเราต้องดูต้อง ในการศึกษาประวัตินอกจากตัวตัดแล้วเราต้องดูด้วยว่าแต่ละงวดแต่ละรุ่นแต่ละปีที่สร้างเนี่ยเขาสร้างมากี่ตัวตัด แล้วเราต้องจดจำถ้า3ตัวตัดก็ต้องหาตัวตัดนั้นมาให้ได้นะครับสำหรับการเหรียญแล้วยิ่งเหรียญรุ่นใหม่ๆเนี่ยตัวตัดไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวแน่นอน ถ้าเราเอามาตรฐานตัวตัดหนึ่งเดียวไปใช้กับรุ่นใหม่ๆสมัยใหม่ๆนะ ชี้หายเลยครับเพื่อนๆจำไว้นะต้องศึกษาเพราะฉะนั้นต้องศึกษาที่มาที่ไปแต่ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยมันอาจจะ ผ่านไปอาจจะหายากสักนิดหนึ่งเราก็ระแวดระวังหน่อยก็แล้วกันเอาเป็นความรู้ก็ต้องบอกแล้วไงว่าต้องขอบคุณรายการของหนุ่มกรรชัยแล้วก็ขอบคุณบอยท่าพระจันทร์แล้วก็ขอบคุณโอ๊ตที่มาเปิดมุมมองใหม่ๆดีๆให้เราได้ศึกษา สิ่งที่ผมพูดมีเท่านี้เองไม่ได้จะแต่ว่าบางทีเหมือนแบบเราจะไปเสริมในส่วนของคุณบอยเท่านั้นแหละมันเลยทำให้ดูเหมือนเราไปกวนตีนคุณบอยหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่คือความรู้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ